เมาฉ่ำยำบันเทิง
อยู่ดีๆก็ซวยค่ะ คนวิจารณ์กันอย่างสนุกปากถึงขั้นที่มีข่าวว่าแม่หมูร้องไห้ไม่หยุด กับเรื่องที่ถูกโยงว่าเป็นเหตุทำให้ความรักของลูกชายกับแฟนต้องสะดุด แต่สุดท้ายนะคะ ชนวนรักร้าวอาจไม่ได้มาจากแม่ค่ะ เพราะมันมีไม่กี่เรื่องที่ทำให้ผู้หญิงยอมปล่อยมือ ยังคงเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจค่ะสำหรับความสัมพันธ์ระหว่างนายณภัทรกับใบเฟิร์นพิมชนก ที่อยู่ดีๆนะคะ ก็มีข่าวลือเลิกกันแล้วทั้งๆที่เพิ่งควงกันไปสวีทหวานที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์แถมกระแสข่าวได้กระพือหนักขึ้นค่ะ เมื่อใบเฟิร์นชิงสื่อไม่ขอตอบเรื่องราวความรัก เพราะว่าถ้าหากใครเป็นแฟนคลับใบเฟิร์นนะคะ จะรู้ดีว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอไม่เคยหนีหรือว่าชิ่งสื่อเลยให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีมาโดยตลอด ในขณะที่นายใบเฟิร์นยังคงปิดปากเงียบนะคะ โซเชียลก็คาดเดากันไปต่างๆ นานากระทั่งเรื่องราวลุกลามไปไกลค่ะ จนนายต้องรีบออกมาเบรก โดยโพสต์ยอมรับนะคะว่ามีปัญหากันจริง และขอเวลาเคลียร์ให้เรียบร้อยก่อน แล้วจะออกมาพูดทั้งหมดทีเดียว เนื่องจากว่าตอนนี้ครอบครัวของทั้งสองฝ่ายได้รับผลกระทบอยู่ไม่น้อยเลยค่ะเพราะว่าจากข่าวลือนะคะ กระแสได้ถาโถมโจมตีไปที่แม่หมูพิมพากาค่ะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีปัญหาคาราคาซังกันอยู่ แถมระหว่างที่นายใบเฟิร์นท่องเที่ยวอยู่ที่ต่างประเทศ ทางแม่หมูก็โพสต์ว่าเหงาลง เฟซบุ๊ก พอดิบพอดีกัน งานนี้ก็เลยทำเอาชาวเน็ตนะคะ โยงกันให้วุ่นเลยล่ะค่ะและด้วยกระแสที่แม่หมูถูกโจมตีหนักนะคะ เธอเลยต้องออกมาใช้กฎหมายจัดการ มอบหมายให้ทนายเจมส์เดินเรื่องฟ้องคนที่กล่าวหาไร้มูลความจริงค่ะ อีกทั้งยังบอกผ่านทนายเจมส์ด้วยค่ะว่าที่โพสต์ว่าเหงาเนี่ย เพราะว่าอยู่เขาใหญ่คนเดียวนานแล้ว เพื่อนๆไม่ได้ชวนไปเที่ยว ไม่ได้เกี่ยวกับลูกๆเลยค่ะ เพราะว่าบล็อก ไอ จี ไปทั้งคู่ไม่เห็นความเคลื่อนไหว ซึ่งทนายเจมส์นะคะ ก็ได้ทิ้งท้ายด้วยค่ะว่าไม่มีแม่คนไหนจะฆ่าลูกได้ท่ามกลางกระแสรักที่สั่นคลอนนะคะ ยังมีข่าวลืออีกด้วยว่าสาวใบเฟิร์นเนี่ยมีไฮโซหนุ่มรายหนึ่งดีกรีปัวปังมาตามจีบ แต่เรื่องนี้นะคะก็ยังไม่ได้รับการยืนยันจากปากใบเฟิร์น แต่ว่าแฟนๆเขาเชื่อกันว่าไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้มีปัญหากับนายแน่นอนค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยเธอไม่ใช่คนที่ใจโลเลและขณะเดียวกันนะคะ มีข่าวสะพัดมาว่าที่สังคมกระหน่ำแม่หมูและใบเฟิร์นนะคะ ถือว่าผิดตัวไปหน่อย เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีไม่กี่เรื่องที่จะทำให้ผู้หญิงยอมปล่อยมือจากความรัก และเรื่องนี้นายณภัทรรู้อยู่แก่ใจค่ะในระหว่างที่รอให้ทุกฝ่ายออกมาเคลียร์นะคะ มีคนจับสังเกตว่านายไม่ได้เข้าร่วมงานปาร์ตี้วันเกิดผู้จัดการส่วนตัวของใบเฟิร์น ทั้งที่สนิทสนมกันมาก ทำให้โซเชียลเมาส์และตีความถึงปมปัญหา ก่อนที่นายณภัทรจะโพสต์สยบดราม่าให้เห็นว่าส่งของขวัญไปให้แล้วค่ะ ถือเป็นการยืนยันนะคะว่ามิตรภาพดีๆยังคงอยู่เช่นเดิม ส่วนเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างนายใบเฟิร์นจะออกไปทิศทางไหน บทสรุปจะสิ้นสุดทางรักหรือไม่ ครั้งนี้อยู่ที่นายณภัทรล้วนๆเลยค่ะ และวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะคะ ใบเฟิร์นมีงานบวงสรวงละครทองประกายแสด เชื่อว่าเธอจะเคลียร์ชัดทุกเรื่องแน่นอนค่ะ เพราะว่ากว่าจะถึงวันนั้นนะคะ ปัญหาหลังบ้านที่ร้อนๆอาจจะเบาบางลง พร้อมที่จะพูดได้แล้วค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ